สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เด็กๆมารู้จักอวัยวะภายในร่างกายของเด็กๆกันนะคะ เรามาเรียนรู้กันว่าในร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้าง และอวัยวะแต่ละชนิดมีหน้าที่ทำอะไรกับร่างกายของเรา อวัยวะวันนี้อันดับแรกอยากให้เด็กๆรู้จักคือสมองค่ะ สมองมีหน้าที่นะคะในเรื่องของการคิด การจำและควบคุมการทำงานของร่างกาย เพราะฉะนั้นแม้แต่การมองการฟังนะคะลูก หรือแม้แต่การคิดคำนวณของเด็กๆก็ล้วนแล้วแต่จะต้องผ่านมาจากกระบวนการการทำงานของสมองด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ สมองจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงตำแหน่งของศีรษะของเด็กๆค่ะ นะคะ สมองนี่เขาจะอยู่บริเวณศีรษะนะคะ เราจะเห็นจากด้านหน้าและจริงๆจะเห็นถึงด้านหลังด้วย แต่ว่าคนนี้ครูหญิงนำภาพด้านหน้ามาให้เด็กๆได้ดูกันก่อนว่าตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนนะคะค่ะ ต่อจากนั้นเรามารู้จักหัวใจกันค่ะ หัวใจเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญ เพราะเขาทำหน้าที่สูบฉีดเลือดให้ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ หัวใจเรามีสี่ห้องนะลูกนะ เราอยากรู้ว่าหัวใจของเราเต้นอย่างไร เต้นช้าหรือเต้นเร็ว เด็กๆเช็คได้จากการจับที่ข้อมือ หรือจากกดที่หน้าอกก็ได้นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกว่าหัวใจมันมีการชีพจรของเรามีการเต้นนะคะ หัวใจจะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้นะคะ เด็กๆมองดีๆค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เด็กๆ ถ้าเวลาเด็กๆวิ่งหรือออกกำลังกายเหนื่อยๆ เด็กๆลองเช็คดูนะ ลองใช้มือจับที่ข้อมือดูว่าหัวใจของเราเต้นเป็นอย่างไร ต่อมาค่ะคือปอด ปอดมีหน้าที่สำคัญค่ะ ช่วยในเรื่องของการหายใจ ปอดนะคะ เมื่อเด็กๆหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายแล้ว ปอดก็จะมีหน้าที่ทำการปรับเปลี่ยนนะคะ เมื่อเกิดการเผาผลาญแล้ว สุดท้ายเราก็จะคาย เราก็จะหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เพราะฉะนั้นปอดจึงมีส่วนช่วยทำให้เราหายใจได้ดีได้สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆหมั่นออกกำลังกาย ปอดจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกตำแหน่งจะใกล้เคียงกับหัวใจของเราด้วย ต่อมาค่ะเด็กๆคะ ก็คือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารนะคะ ก็จะมีความสำคัญคือเวลาที่พวกเราทานอาหารอะไรเข้าไปก็ตาม ในกระเพาะของเราจะมีน้ำย่อยค่ะ อาหารที่เราทานเข้าไปก็จะถูกน้ำย่อยนี่แหละลูกช่วยย่อยนะคะ จนกลายเป็นของเหลว และหลังจากนั้นก็จะมีการดูดซึมเข้าผ่านส่วนต่างๆของร่างกาย กระเพาะอาหารก็จะอยู่บริเวณตรงกลางอะค่ะลูกเด็กๆลองดูนะใต้ลิ้นปี่เหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย ตรงส่วนนี้แหละคือตำแหน่งของกระเพาะอาหาร เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเรารู้จักตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในร่างกายแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ที่จะดูแลรักษาสุขภาพ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ